จะให้ชมถั่วแปบครับถั่วแปบ ถั่วลันเตาครับ พืช อาหารผักประจำครัวครับ อร่อยครับมีรสหวานครับ ต้มสุกแล้วมีรสหวาน อร่อยมีวิตามินเอสูงนะครับ กินอร่อยทำกับข้าวได้หลายอย่างแกงส้ม แกงส้มแกงป่าแกงเปิด แกงเลียง ลวกจิ้ม กินดิบก็ได้ครับ ทำส้มตำ กินกับส้มตำนะครับ ซุปได้ครับซุป ต้มซุปใส่น้ำปลาร้าครับ อร่อยมากไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาครับปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายครับ ไม่ต้องใช้สารเคมี ยาฆ่าแมลงครับดิน โทรมๆดิน ทั่วไปปลูกได้ครับไม่ต้องบำรุงมาก เก็บขายได้ครับนะ10 บาท โล10 บาทขายได้ครับ อาศัยมีเยอะครับ ถ้าต้มจะอร่อยนะครับนะ ฝักแก่เลย เม็ดโตนะครับ ต้มอร่อยครับเหมือนถั่วนะครับ เราจะต้มให้ดูนะครับ วันนี้พามาชมสวนตาหวดครับ แกกำลัง พรวนดินใส่ปุ๋ยคอก ถูกฝนชโลมพอดีกำลังงามครับ แปลงนี้มะลิครับมะลิลา เก็บดอกขายกับมะลิลา ทำพวงมาลัยครับ ก็เขียวชอุ่มขึ้นมาแล้ว พรวนดินรดน้ำ จะหวดแกขยันครับ พรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยก็ งามขึ้นมาแล้ว พรวนดินกันเสียให้หมด จะปลูกข้าวโพดสาลี พรวนดินกันเสียให้หมด จะปลูกข้าวโพดสาลี